นับว่าเป็นอีกหนึ่งหนูน้อยสุดน่ารักของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหนูน้อยยูจิน ลูกสาวสุดน่ารักของแม่เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กับป้าป๊ายิวฉัตรมงคล หรือน้องยูยูขวัญใจเหล่าบรรดา FC ป้าป้าชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะที่ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าความน่ารักน่าเอ็นดูของหนูน้อยยูจินตั้งแต่ลืมตาดูโลกขึ้นมาเนี่ยก็มีเหล่าบรรดา FC แฟนคลับคอยติดตามกันมาตลอดตลอดอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ก็ดูสิคะแหมแม่เจนนี่กับป๊าป๊ายิวเนี่ยนะคะเขาก็ขยันเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้กับเหล่าคุณผู้ชมได้ดูกันต่อเนื่องเลย แล้วเหล่าบรรดา FC แฟนคลับทั้งหลายเนี่ยก็ดูเหมือนจะว่าไม่มีเบื่อเลยสิคะ ต่างคนก็ต่างเรียกร้องดูคลิปวิดีโอของน้องยูจินกันทุกวี่ทุกวันเลยทีเดียว ซึ่งหากใครได้ติดตามน้องยูจินอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะรู้ได้เลยค่ะว่าในวัยไม่ถึงสองขวบเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีพัฒนาการที่ดีเอามากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะน้องยูจินเขาก็พูดจารู้เรื่องพูดจาเหมือนผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยแหละ ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะสาวเจนนี่รัชนกกับป๊าป๊ายิวเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการพาน้องยูจินเนี่ยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกอีกด้วย แล้วทางด้านป้าแนนนะคะ พี่เลี้ยงของน้องยูจินเนี่ยเขาก็ได้ไปเที่ยวกับน้องยูจินในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะป้าแนนเขาก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอลงใน TikTok ส่วนตัวของเจ้าตัวเองด้วยเลยค่ะ ก็เป็นวิดีโอที่น้องยูจินเนี่ยนะคะเขาก็กำลังเล่นของเล่นอยู่นั่นเอง แล้วป้าแนนเนี่ยนะคะเขาก็พูดขึ้นมาว่าพี่เอาอันเดียวเองค่ะ ก็หมายถึงของเล่นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วน้องยูจินเขาก็ได้มีการพูดขึ้นมาอย่างน่ารักน่าเอ็นดูเลยแหละค่ะ ว่าแบ่งกันแหมคุณผู้ชมคะเห็นไหมล่ะคะ ตัวแค่นี้พูดจารู้เรื่องขึ้นมากเลยทีเดียว ยังรู้จักแบ่งของเล่นให้กันอีกด้วยแหมน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ใครจะอดใจไม่ให้ตกหลุมรักน้องยูจินคนนี้ไหวล่ะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยนะคะเหล่าบรรดา FC แฟนคลับเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ด้วยเหมือนกันเลยค่ะว่าใดๆคือฉันทำหน้าตามยูจินของเล่นต้องแบ่งกันรู้เรื่องไปหมดหลงรักเธอมากๆยูจิน รู้เรื่องไปหมดน่ารักที่สุดอยู่ยูซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทาง Bright Ent ก็มีคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักนี้ของน้องยูจินมาฝากกับคุณผู้ชมให้ได้ดูกันด้วย ว่าแต่เราก็อย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ เออหมดแล้ว โอ้พี่เอาอันเดียวเองค่ะ อันเดียว แบ่งกันใช่ค่ะ แบ่งกัน ใช่ของเล่นต้องแบ่งกัน อุ้ย อายุดึง อุ้ย ไหนทำหน้ายังไงนะคะยูทำหน้ายังไง ดึงเหรอ อุ้ย